กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับมือหนึ่งหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้ว บางส่วนนะครับสนามซาอุดรวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบั้งที่หนึ่งสราชวงศ์ขนาดทอสอง เก้าสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับหวานเจี๊ยบราคาใดก็เอาบอยู่นะครับผมสุดยอดการเดินทางนะครับแก้วนะครับบั้งที่สองอบตน้ำมึนนะครับขนาดทอสอง หกสิบ เจ็ดสิบได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามทองสยามนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่นครพังงูนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ห้าเสียหมูนะครับแปดสิบเจ็ดเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกน้องค่าขินนะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับตายหาบังลวดนะครับจังบักสังนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับผอ.กลุ่มนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านนะครับผมสุดยอดนะครับบั้งที่แปดสนามบอลนะครับขนาดทอสามนะครับสามสิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยยี่สิบสองคะแนนผ่านนะครับไปแบบจำๆนะครับ สายพินนั่นเองนะครับสนามบอลอารีนานะครับผม เจ ที อารีนานะครับบั้งที่เก้าช้างเผือกนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเทพประดิษฐ์นะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบขนาดทอสองได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดรถจะหน้านะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้ห้าร้อยห้าสิบหกคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสองนะครับเสียหมูบวกเจต้อยนะครับแปดสิบเจ็ดเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามน้องภาคินนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยแปดวินาทีนะครับผ่านนะครับ บั้งที่สิบสี่ซุปเปอร์กอปนะครับห้าสิบห้า หกสิบขนาดทอสองนะครับ ได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้าเสียบาทเมียแปดนะครับขนาดทอสองเอ้ยขนาดทอสามนะครับอ่าสามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยสามสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้านะครับผมบั้งที่สิบหกนะครับเจนีนะครับอ่าขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเจ็ดนะครับ สี อะไรเนี่ย สี ท่อสอนะครับ <laughs> สีภาษาวิสไนเปอร์นะครับผมผมเขียนผิดนะครับวิสไนเปอร์นะครับผมเจ็ดสิบสองเบอร์เดียวนะครับได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดพอกลุ่มนะครับ หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองได้สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเก้าช้างเผือกนะครับ เจ็ดสิบห้า เบอร์เดียวขนาดทอสองได้สองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบครับเจอ้อมนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับขึ้นนำอึ่งไข่นะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสนามบอลนะครับแปดสิบ เก้าสิบนะครับขนาดทอสองได้สองร้อยสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองพออกลุ่มนะครับขนาดทอสามนะครับ สามร้อยห้าวิถึงสามร้อยสิบห้าได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสามนุ่มรถไถนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับขนาดทอสองได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับคนขายหมูนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้าบ้านสะแบงนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบหกน้องเอิร์ธนะครับหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบสามได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดเสียหมูบวกเจต้อยนะครับแปดสิบเจ็ดเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับช้างเผือกนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยหกสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเก้านะครับแก้วฟ้าคนสวยนะครับขนาดทอสองนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสี่สิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบนะครับหนุ่มกุดชุ่มนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับอรพินนะครับบวกอาจารย์วุฒินะครับ ขนาดทอสอง แปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองนะครับผ่านฟ้านะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบสามเสียบาทนะครับ สามร้อยสิบสามถึงสามร้อยสามสิบสามนะครับได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับน่าจะเป็นอ่ะขนาดทอสามนะครับบั้งที่สามสิบสี่นะครับเทพประดิษฐ์นะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบห้าพอเอากลุ่มนะครับสามร้อย ถึงสามร้อยสิบนะครับได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบสี่นะครับ เจ แคท นะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบเจ็ดหนุ่มภูเก็ตนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้สามร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบแปดนะครับคนขายหมูนะครับแปดสิบเพียงสามร้อยนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนนะครับผ่านนะครับบั้งที่สามสิบเก้านะครับเจยุ้ยบวกอ่าวายโยนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยแปดคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่สิบเทพมงคลนะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยได้สองร้อยหกสิบคะแนนเจ้าพอดีนะครับบั้งที่สี่สิบเอ็ดสอท่อหมูบวกต่อยนะครับอ่ะขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่สิบสองนะครับประธานตำบลนะครับสามร้อยห้าวิถึงสามร้อยยี่สิบห้าวินะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านนะครับน่าจะเป็นทอสามนะครับบั้งที่สี่สิบสามนะครับเสียบาทบวกโอรสสวรรค์นะครับสามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยสี่สิบห้าน่าจะเป็นทอสามนะครับได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สี่สิบสี่นะครับ อ่ะ เหลี่ยมมาคนเดียวนะครับเหลี่ยมมาคนเดียวขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยห้าสิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่สิบห้านะครับมิตรภาพพระรามสี่นะครับแปดสิบ แปดสิบห้าขนาดทอสองได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่สิบหกน้องไบเบิลนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบสอง แปดสิบสองได้หนึ่งร้อยสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่สิบเจ็ดสนามบอลนะครับ อ่าสี่สิบห้า หกสิบห้านะครับปลายสามร้อยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับน่าจะเป็นทอสามนะครับบั้งที่สี่สิบแปดเสียบาทนะครับบวกช้างนะครับเก้าสิบ ถึงสามร้อยสิบวินะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สิบเก้านะครับอ่าสับตระกูลหงนะครับเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบห้าบ่เป็นหกสิบเก้า เจ็ดสิบห้าบ่นะครับได้สองร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งต่อมา บั้งที่ห้าสิบเสียบาทบวกเขยกาฬสินธุ์นะครับแปดสิบ แปดสิบห้าขนาดทอสองได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านห้าวินะครับห้าวิทำงานนะครับบั้งที่ห้าสิบเอ็ดมังกรสามโคกบวกกองดำนะครับหกสิบ เจ็ดสิบนะครับผมอ่ะได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับมือนี้บังไฟกับค่อนข้างหลายนะครับอ่ะตายตายผ่านผ่านตายตายนะครับโอ้โหเขายากเล่นยากนะครับผม <laughs> ตายทีทีผ่านทีทีเลยทีเดียวนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ